พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การเพิ่มโทษจำเลยกรณีกระทำความผิดซ้ำ ในเรื่องนี้นะครับ ได้มีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 92 ครับ มาตรา 92 ได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก ถ้าและได้กระทำความผิดใดๆอีกในระหว่างที่ยังจะต้องรับโทษอยู่ก็ดี ภายในเวลา 5 ปีนับแต่วันพ้นโทษก็ดี หากศาลจะพิพากษาลงโทษครั้งหลังถึงจำคุก ก็ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้นั้น1 ใน 3 ของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับความผิดครั้งหลัง การเพิ่มโทษจำเลยตามมาตรา 92 นะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจดังนี้ครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2052/2562 ได้วางหลักไว้ว่า หมายถึงพ้นโทษจำคุกในคดีก่อน ดังนั้น ในคดีก่อน ต้องโทษจำคุกจริงๆ มิใช่เพียงรอการลงโทษ ซึ่งไม่มีวันพ้นโทษที่จะถือเป็นเกณฑ์ในการเพิ่มโทษได้ และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4165/2561 ได้วางหลักไว้ว่า เพิ่มโทษได้เฉพาะโทษจำคุกเท่านั้น ถ้าการกระทำความผิดครั้งหลังเพียงแต่ลงโทษปรับ ย่อมเพิ่มโทษในความผิดฐานนี้ไม่ได้และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4075/2562 ได้วางหลักไว้ว่า คดีอาญาของศาลชั้นต้นที่จำเลยต้องโทษจำคุกและโจทก์อ้างเป็นเหตุขอให้เพิ่มโทษจำเลยถึงที่สุดหลังจากจำเลยกระทำความผิดในคดีนี้ มิใช่กรณีที่จำเลยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกแล้วได้กระทำความผิดคดีนี้หลังจากพ้นโทษตามคำพิพากษาดังกล่าว จึงไม่อาจเพิ่มโทษจำเลยได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ